การแผ่เมตตาแบบเจาะจง นึกถึงใบหน้าผู้รับชัดเจน ถ้ามีกำลังมากพอ วิญญาณก็ถูกปลุกจากสภาพภวังค์รับความช่วยเหลือได้ การแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ผู้เสียชีวิตในข่าวจะได้รับไหม และต้องระบุเจาะจงไหม การแผ่แบบไม่เจาะจงถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะได้ประโยชน์แก่นิสัยทางจิตของเรา และเหล่าวิญญาณที่สามารถรับรู้แสงสว่างอันเกิดจากการอุทิศของเราได้ แต่การแผ่แบบเจาะจงนึกถึงใบหน้าผู้รับชัดเจน จะเป็นทิศทางพุ่งตรงไป ถ้ามีกำลังมากพอ วิญญาณก็ถูกปลุกได้ แม้จากสภาพภวังค์ไม่รู้เหนือรู้ใต้ อย่างกรณีข่าวดังแบบนี้ ในที่นี้คือข่าวกราดยิงศูนย์เด็กเล็กนะครับ จิตวิญญาณผู้ตายมักได้รับความช่วยเหลือล้นหลาม มีผู้บำเพ็ญบุญทั้งระดับทาน ศีล และปัญญา พากันอุทิศให้ทั้งประเทศ คิดเป็นกำลังบุญมหาศาลประมาณไม่ได้ เราเจาะจงอุทิศก็เท่ากับเป็นสายน้ำเย็นอันสว่างสายหนึ่ง ไหลรวมกับมหาสมุทรน้ำใจไปถึงเขาเช่นกัน นับว่าบุคคลกลุ่มนี้มีบุญเก่าช่วยไว้ให้ไม่ต้องลำบาก เพราะมีคนคิดอุทิศบุญแบบนี้หลายแสน กำลังความสว่างเหลือเฟือช่วยได้จริง หมายเหตุผู้อ่าน ขอเสริมแง่คิดไปอีกสักหน่อยนะครับ ในกรณีข่าวดังกราดยิงเด็กนั้น ขอยกบทความของคุณดังตฤณที่เคยทำเป็นเสียงอ่านไว้แล้ว เกี่ยวกับการแผ่เมตตาให้วิญญาณเด็กที่โดนฆ่า เห็นว่าเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างดี น่าจะมีประโยชน์กับทั้งคนเสพข่าวและผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะครับ เพราะถ้าได้ดูคอมเมนต์จากสื่อโซเชียลต่างๆนั้น จะเห็นได้ว่ามีแต่อกุศลจิตมหาศาลเกิดขึ้นพร้อมกันจำนวนมาก เนื้อหาส่วนหนึ่งจากตาสว่างรับอรุณตอนที่207นะครับ ภาพข่าวที่เราเห็นมันแค่นี้ แต่ภาพที่เราไม่เห็นคือชีวิตหลังตายนั้นยังมีอีกมาก อย่าเอาอารมณ์เกลียดคนร้ายเป็นตัวตั้ง ให้แปลความสงสารเด็กมาเป็นกุศล คือน้อมนึกถึงความดีที่เคยทำจนใจเป็นสุข แล้วแผ่เมตตาเผื่อความสุขในใจ อุทิศส่วนกุศลให้กับเด็ก เพราะเด็กที่ตายทรมานจะหลงทางนาน และกล่าวหรือนึกในใจดังนี้ กองบุญใดที่ข้าพเจ้าประกอบแล้วในชาตินี้ ขอจงมีอานิสงส์ช่วยดลใจให้วิญญาณของเด็กน้อย รู้สึกถึงความสว่าง ความเย็นและความสุข เท่ากับข้าพเจ้ากำลังรู้สึกด้วยเถิด เป็นเนื้อหาท่อนหนึ่งจากตาสว่างรับอรุณตอนที่207ขอนำมาย้ำอีกทีละกันนะครับ ซึ่งความจริงวิธีนี้ก็ใช้ได้กับทุกครั้งที่เราเห็นคนตายในภาพข่าวทุกวันนะครับ การแผ่เมตตาจะได้ผลจริงสำคัญที่สุดต้องเคยทำบุญไว้ก่อนจะเป็นทานหรือศีลหรือปัญญาคือเจริญสติ ให้น้อมนึกถึงบุญระลึกถึงภาพในสิ่งที่เคยทำไว้จนใจสว่างเป็นสุขที่ตัวเองก่อนและจึงแผ่สุขไปให้คนอื่น การแผ่เมตตานั้นไม่ใช่การส่งความสงสารไปให้นะครับแต่คือการแผ่ความสุขไปให้ หลายคนยังเข้าใจผิดมาคิดว่าการแผ่เมตตาคือการขออย่าให้มามีเวรต่อกันขออย่ามาเบียดเบียนต่อกัน กลายเป็นสวดหรือน้อมจิตเพื่อหวังผลถึงตัวเองไปซะอีก คือหลักของการที่บอกว่าอย่ามามีเวรต่อกันนั้นก็เพียงเพื่อปรารถนาดีต่อเขาไม่อยากให้เขาทำบาปทำกรรม ไม่ใช่หวังเพื่อไม่ให้เขามาทำร้ายเรานะครับ จิตเวลาสงสารให้ดูว่าจะเป็นทุกข์ใจเสมอ ซึ่งจิตแบบนี้คือโทสะเป็นอกุศลจิต ควรปรับให้เป็นเห็นใจเอาใจช่วยขอให้เขาผ่านทุกนี้ไปได้โดยไว ด้วยใจที่เป็นอุเบกขาคือวางใจสงบนิ่งเป็นกุศล ที่ดีที่สุดก็คือประคองจิตให้เป็นกุศลด้วยการแผ่เมตตาที่ถูกต้องจึงจะดีกับทั้งคนเป็นและคนตาย รวมถึงช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ ถ้าจะวิจารณ์ก็คือแนะนำเพื่อนำไปแก้ไขไม่ใช่ด่าเพื่อสะใจอย่างเดียวนะครับ การโกรธสาปแช่งเกลียดไม่ได้ทำให้ใครได้บาปเพิ่มขึ้น ยังไงเขาก็ต้องรับกรรมที่ได้ก่อไว้อย่างสาสม แต่ขณะที่โกรธเกลียดเราสร้างบาปสร้างอกุศลจิตให้ตัวเอง มีวิบากเป็นทุกข์ฝังลึกในใจ หรือที่เรียกว่าปฏิฆานุสัย อกุศลจิตมีมากสะสมไว้มากเมื่อถึงจุดหนึ่งก็ดึงดูดคนไม่ดีเข้าหาได้ง่าย เมื่อล้อมรอบไปด้วยคนไม่ดีสิ่งไม่ดีก็ตามมาได้สารพัดนะครับ และขณะที่ทุกคนเศร้าปานจะขาดใจโกรธเกลียดรุนแรงความสงสารจับใจล้วนเป็นทุกข์ทางใจเป็นอกุศลจิต เมื่อคิดถึงใครด้วยอกุศลจิตโดยเฉพาะคนตายจะมีผลเหนี่ยวรั้งไม่ให้เขาไปดีโดยง่ายและอาจพลอยทุกข์ใจไปด้วย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภูมิจิตของคนตายด้วยนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆเวลาเห็นใครเศร้า ถ้าหากเราไปนั่งใกล้ๆแม้เขาไม่บอกแต่เราจะรู้สึกหดหู่ขึ้นมาเอง เกี่ยวกับคนเป็นทำร้ายคนตายได้อย่างร้ายแรงในเชิงลึกยังมีอีกมากติดตามเพิ่มเติมได้กับเสียงอ่านชุดใหม่คือชุดโลกทิพย์ที่กำลังจะจัดทำนะครับ เป็นหนังสือที่ดีมากเหมาะกับการศึกษาให้เข้าใจหลักกรรมได้เป็นอย่างดีเป็นชุดที่ต่อมาจากเรื่องแววเสียงสวรรค์ แต่เป็นหนังสือที่ต่างชาติและเป็นคนนอกศาสนาเขียนจากการติดต่อทางวิญญาณซึ่งเล่าเรื่องชีวิตหลังความตายไว้ เนื้อหาหลักส่วนใหญ่นั้นตรงกับหลักในพระไตรปิฎกอย่างไม่น่าเชื่อทั้งที่ท่านเหล่านั้นไม่เคยศึกษาคำสอนของพุทธมาก่อน สำหรับหมายเหตุที่แทรกเข้ามานั้นขอยกข้อความทั้งหมดนั้นมาย้ำไว้อีกทีซึ่งอาจจะช่วยสะกิดใจบางท่านได้ไม่มากก็น้อย เพราะปัจจุบันสื่อสังคมโซเชียลมีเดียนั้นทุกคนเข้าถึงได้ง่ายกระตุ้นให้เกิดโทสะหรืออกุศลจิตได้ง่ายกว่าสมัยก่อนมาก การวางจิตให้ถูกต้องจะเป็นสิ่งที่ดีกับทั้งคนเป็นและคนตายไปพร้อมกันและดีต่อสังคมในภาพรวมด้วยนะครับ ซึ่งพระไตรปิฎกก็สอนไว้นะครับว่าภัยพิบัติแม้แต่การได้ผู้ปกครองไม่ดีเกี่ยวเนื่องกับความดีความชั่วของคนในสังคมส่วนใหญ่อย่างไร ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้พิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะครับ